อ่ะน้องๆครับนะเราก็มาดูข้อที่เก้ากันต่อนะครับข้อที่เก้าเนี่ยเป็นบทฟังก์ชันเช่นเดิมนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของโดเมนกับใครครับกับ range โอเคป่ะคราวนี้พี่รู้นะครับว่าโดเมน range เนี่ยน้องหลายคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตอนสมัยเรียนม สี่ จริงป่ะแต่พี่อยากจะบอกว่าโดเมน range ในคณิตพื้นฐานเนี่ยนะครับนะเขาก็จะออกแบบ basic มากๆงั้นถ้าสมมติน้องพื้นฐานดีเนี่ยพี่ว่าโดเมน range ของ A-level Math สอง ไม่ยากจนเกินไปนะอ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันครับโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่นิยามโดยฟังก์ชันนี้ครับ โอเคไหม fx ให้มาในรูปของฟังก์ชันแบบบอกเงื่อนไขแล้วโจทย์ถามเราว่าข้อใดคือ range ของฟังก์ชัน f นี้ครับเฮ้ยน้องฮะสิ่งที่น้องต้องรู้ก่อน range เนี่ยคือสนใจค่า y range นะคือสนใจค่า y โอเคปะและถ้าน้องจำได้นะครับเจอ y ที่ไหนเหมือนเจอ fx ที่นั่นงั้นตอนนี้เรากำลังสนใจ range คือสนใจค่า y คือ f ละ fx โอเคปะและด้วยความที่ fx ของน้องเนี่ยนะครับมันมีฟังก์ชันชุดบนกับฟังก์ชันชุดล่างงั้นข้อนี้เวลาพี่คิด range พี่ก็เลยจะแยกคิดออกเป็นกี่ส่วนครับสองส่วนด้วยกันอ่ะน้องมาดูเนาะนะครับพี่ก็เลยแยกคิดเป็นสองส่วนแบบนี้โอเคไหมนะครับก็คือตรงนี้ฮะฟังก์ชันบนอ่ะสมมุติพี่ไฮไลท์ด้วยสีเหลืองเนี่ยก็คือสนใจชุดนี้ถูกปะฟังก์ชันล่างนะครับพี่ขอไฮไลท์ด้วยสีชมพูก็คือพี่กำลังสนใจก้อนนี้ตามไม่ทันไหมฮะอ่ะงั้นไปดูกันข้อนี้งั้นตอนนี้เราได้ว่า fx นะมันจะเท่ากับนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกสองครับภายใต้เงื่อนไขว่า x ต้องอยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบอะไรครับสิบห้าถูกไหมในขณะที่ฟังก์ชันล่างคือ fx นะมันเท่ากับนะครับหนึ่งร้อยครับลบ สอง เอ็กซ์ ใช่ไหมโอเคไหมฮะนะครับโดยที่นะครับค่า x นะครับจะมากกว่าสิบห้านะครับแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสามอะไรครับสามสิบโอเคป่ะคราวนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบ range สนค่า y เจอ y ที่ไหนมันเจอ fx ที่นั่นนั่นแสดงว่าตอนนี้พี่สามารถเปลี่ยน fx ตรงนี้เป็นใครได้เป็น y ได้ถูกไหมพี่เปลี่ยนมันเป็นตัว y ได้และตอนนี้เรากำลังสนใจนี่ฮะค่า y สนใจค่า y ซึ่งถ้าน้องดูดีน้องจะเห็นว่าเฮ้ย y จะเกิดขึ้นได้ต้องรู้ใคร x แล้ว x ที่น้องจะมาแทนตรงนี้มันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนี้ถูกปะดังนั้นพี่ก็เลยจะหาเลนส์โดยการที่ใช้ x ที่จะทำให้เกิดค่า y ตรงนี้เอา x ตรงนี้จัดรูปให้อยู่ในเทอมนี้และพอน้องจัดรูปให้อยู่ในเทอมนี้เสร็จมันก็คือค่า y ค่า y ก็คือใครเลย range ตามไม่ทันไหมอ่ะงั้นไปดูวิธีการกันจากครับ x อยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้า โอเคไหมนะครับพี่บอกว่าพี่ทำการครับคูณสามตลอด คูณสามตลอด เพราะฉะนั้นตรงนี้น้องก็ได้สามคูณศูนย์เป็นศูนย์ สามคูณ x ได้ สาม x สามคูณสิบห้าได้สี่สิบห้าตามไม่ทันไหมครับ เสร็จแล้วฮะน้องครับพี่ก็ทำการนะครับบวกสองตลอด พอพี่บวกสองตลอดครับศูนย์บวกสองได้สอง สาม x นะครับบวกกับสองเห็นไหม และสี่สิบห้าบวกสองเป็นสี่สิบเจ็ด ยังตามไม่ทันไหมฮะและน้องสังเกตเห็นไหมครับว่า สาม x บวกสองตรงนี้มันก็คือใครครับมันก็คือใครครับ y ไง เพราะฉะนั้นฮะเกมนี้จบลงแล้วครับน้องเห็นตรงนี้ไหมครับ y ก็คือใครครับ range ครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าฟังก์ชันเงื่อนไขบนจะทำให้เกิด range ตั้งแต่สองถึงสี่สิบเจ็ดตรงนี้ตามพี่ทันไหมฮะอ่า ในขณะที่เงื่อนไขล่างอ่ะมา จากครับ จากฮะ สิบห้าน้อยกว่า x และ x น้อยกว่าเท่ากับสามสิบเนาะ พี่ก็ทำการนะครับคูณด้วยลบสองครับ พอพี่คูณด้วยลบสองใช่ไหมสิบห้าคูณลบสองได้ลบสามสิบครับ แล้วก็สิบห้าไม่ใช่สิบห้าคูณลบสองได้ลบสามสิบและ x คูณลบสองก็ได้ลบ สอง x แล้วก็สามสิบคูณลบสองได้ลบหกสิบ แต่น้องอย่าลืมนะคูณด้วยจำนวนติดลบต้องทำไมเครื่องหมายกลับเครื่องหมายครับ ตรงนี้ตามพี่ทันไหม อ่ะเสร็จแล้วครับพี่ทำการบวกหนึ่งร้อยครับ พี่ทำการบวกหนึ่งร้อยครับ งั้นลบสามสิบบวกร้อยน้องก็จะได้เท่าไหร่ครับเร็วลบสามสิบบวกร้อยน้องก็จะได้เท่าไหร่ครับได้เจ็ดสิบครับ ก็จะมากกว่าตรงนี้ก็จะเป็นร้อยลบ สอง x ถูกไหม แล้วก็จะมากกว่าหรือเท่ากับฮะ ร้อยบวกกับลบหกสิบก็จะเหลือสี่อะไรครับสี่สิบตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหม ตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคนะอ่ะเพราะฉะนั้นครับน้องก็เห็นว่าตรงนี้ มันก็คือค่าของใครครับของ y ถูกป่ะพี่ก็เลยจะเขียนได้ว่าเป็นเจ็ดสิบ มากกว่า y มากกว่าหรือเท่ากับสี่อะไรครับสี่สิบตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันไหมโอเคไหมฮะและไอ้ก้อนนี้มันก็คือใครนั่นแหละ range ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสนใจตอนนี้คือ range range เกิดจากฟังก์ชันสองช่วงคือช่วงบนกับช่วงล่างช่วงล่างน้องจะต้องนำสองอันนี้มารวมกันนี่ฮะน้องจะต้องนำสองอันนี้มารวมกันคือเอาก้อนนี้ กับก้อนนี้ น้องต้องจับมันมารวมกันครับ ซึ่งพอรวมกันน้องจะสังเกตเห็นว่าค่า range ที่น้อยที่สุดคือใคร คือสองค่า range ที่มากที่สุดคือใคร เจ็ดสิบฮะและที่สองมีเท่ากับคือเอาวะเอาแต่ที่เจ็ดสิบมีเท่ากับไหมไม่มีคือไม่เอาเจ็ดสิบถูกปะงั้นพอน้องรวมกันเสร็จน้องก็เลยจะได้ว่า เพราะฉะนั้น range ในข้อนี้ครับ มันก็คือ ปิดที่ใครครับสองเพราะมันมีเท่ากับตรงสองก็คือเอาสองไปจนถึงเปิดเจ็ดเลยครับเจ็ดสิบครับเพราะว่ามันไม่มีเท่ากับที่เจ็ดสิบก็เลยต้องเป็นช่วงละช่วงเปิดซึ่งมันตรงกับช้อยข้อที่อะไรพอดีข้อที่สี่พอดีนั่นเองเห็นไหมฮะเห็นไหมตามไม่ทันไหมฮะและนี่แหละครับคือ range ในข้อที่เก้าของเราฮะแต่แน่นอนครับถ้าเอาแบบเบสตามไปนี่เลยนะ นะครับ หลักสูตรจริงๆเนี่ยเขาจะเน้นให้น้องเนี่ย หา domain range จากกราฟ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขอแถมหนึ่งข้อนี้พี่จะวาดกราฟให้น้องดูโอเคป่ะอ่ะข้อนี้วาดกราฟอย่างไรน้องสังเกตนะ พี่ตีแกนก่อน โอเค อันนี้ฮะ คือ y เท่ากับ f อะไรครับ fx แกน y ถูกป่ะ อันนี้ก็คือแกน x คราวนี้น้องสังเกตไหมฟังก์ชันเนี้ย ค่า x เนี่ยแบ่งเป็นสองช่วงคือช่วงศูนย์ถึงสิบห้ากับสิบห้าถึงสามละสามสิบงั้นพี่ก็เลยเขียนตรงนี้เป็นศูนย์ เป็นสิบห้า และตรงนี้ก็เป็นสามสิบครับ โอเคนะ เสร็จแล้วน้องสังเกตไหมครับว่าไอ้ช่วงดูนะศูนย์ถึงสิบห้าเนี่ย มันจะทำให้เกิดเรนจ์คือสองถึงสี่ละสี่สิบเจ็ดงั้นพี่เขียนแบบนี้กันครับนี่ฮะ สองครับ ตรงนี้ครับสี่สิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้นิดนึง ขอคืนพื้นที่หน่อย โอเคไหมงั้นน้องก็จะได้เป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ มีค่าตั้งแต่สองจนถึงสี่สิบเจ็ด กลมๆสิ เอออ่ะแล้วก็ลากเส้นเชื่อมปึ๊บ อ่ะแล้วพี่ก็ฝนทึบๆ ที่พี่ฝนทึบๆเพราะว่าน้องดูงี้ครับ นี่มีเท่ากับเห็นปะอ่ะในขณะที่น้องครับดูตรงนี้ อันนี้นะ ในช่วง สิบห้าถึงสามละสามสิบดูให้ดีนะสิบห้าตรงเนี้ย มันทำให้เกิดเลขเจ็ดอะไรขึ้นมาเจ็ดสิบนะโอเคไหมฮะและสามสิบมันทำให้เกิดสี่อะไรขึ้นมาสี่สิบนะเวลามองต้องมองแบบนี้นะโอเคไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราเลยจะได้กราฟเป็นลักษณะอย่างนี้ฮะตรงตำแหน่งสิบห้าตรงนี้เหมือนกัน มันทำให้เกิดเจ็ดสิบไม่มีเท่ากับเห็นไหมไม่มีเท่ากับมันก็เลยต้องโปร่งเห็นไหมมันก็เลยต้องโปร่ง โปร่งอ่ะและตรงนี้พี่ขออนุญาตตัดที่เจ็ดสิบ และตรงนี้ฮะตำแหน่งสามสิบ ทำให้เกิดสี่สิบมีเท่ากับจริงไหมอ่ะงั้นตรงนี้พี่ก็คือ วงกลมมาอย่างนี้ อ่ะและตรงนี้พี่ก็ตัดที่สี่สิบนี่ โอเคไหมอ่าแล้วก็ลากเส้นเชื่อมอย่างนี้ อ่ะโอเคไหมและอย่าลืมฮะตรงนี้ต้องฝนทึบฮะที่สี่สิบ โอเคป่ะโอเคไหมฮะอ่ะแต่ว่าที่ เจ็ดสิบตรงนี้ต้องฝนไหมไม่ต้องและเรนจ์คือสน y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราเรียกว่าช่วงของเลนส์นี่ไง นี่ฮะคือช่วงของเลนส์ฮะ ถ้านี่คือช่วงของใครครับของ range โอเคป่ะถ้านี่คือช่วงของ range โอเคไหมฮะดังนั้นน้องก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ใครสองไปเรื่อยๆจนถึงเปิดเจ็ดละเจ็ดสิบก็ตอบช้อยข้อที่สี่นั่นเองครับตรงนี้น้องทุกคนตามพี่ทันนะชัดเจนนะและนี่ก็คือโจทย์ข้อที่เก้าของเราครับผม